นี่มัน pickaxe อะไรวะเนี่ย โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิว mod ที่แม่งไม่คิดว่าไม่จะมีอีกแล้วนะครับ อีกแล้วเหมือนคล้ายๆไอไอ Bedrock Mod นั่นเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Obsidian Mod นะครับแม่งเหมือนจะเป็นเจ้าของเดียวกันด้วยนะครับ แบบมันแม่งเป็น ซี อี โอ เดียวกันหรือว่าอะไรประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ <sighs> ในใจกับมันนะครับ ก็ก็จะเพิ่มไอ้ mod เนี้ยก็จะเพิ่ม Obsidian Tools ให้คุณนั่นเองหรือว่าอุปกรณ์ Obsidian นะครับ พร้อมไอเทม Obsidian Shard นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถ craft ได้โดยการเอา Obsidian ไปเผานั่นเองนะครับ ก็จะได้ Obsidian Shard มานะครับ อันนี้ผมก็จะใส่กรอบอยู่หรือผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ คือผมไม่เห็นแล้วก็เวลาผมถืออุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอามือขึ้นมาเฉยๆเนี่ยแบบเนี้ย shake hand ครับ shake hand เนี่ย <laughs> นะครับมา ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ craft พวกนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวมาเออตอนนี้ก็ game mode อยู่นี่หว่านะครับ ซึ่งวิธีการ craft อันแรกก็คือ Obsidian Pickaxe นะครับ ก็จะใช้ Obsidian Shard วางเป็นอ่าเหมือนเวลาเราสร้าง Pickaxe ธรรมดา อันนี้ก็เหมือนกันครับ แค่เปลี่ยนพวกยังไงที่เรียกว่าไงดี อุปกรณ์หลักนะครับ ให้เป็น Obsidian ให้หมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน แต่อันนี้ อันนี้แตกต่างกันหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็น Obsidian Pestle นะครับ ก็คือผสมเป็นสายผสมนั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกว่าแบบยังไงสายผสม แต่อันนี้จะไม่มี hoe ไม่มี hoe นั่นเองนะครับ มันก็จะขุดไม้เร็ว ขุดดินเร็ว แล้วก็ขุดหินเร็วนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็อะไรประมาณนี้ สามารถวางสลับพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็พวกเกาะเกาะ obsidian ก็เหมือนกันนะครับ วิธีการ craft ก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมใส่เหมือนเวลาเราเราสร้างธรรมดาอ่ะอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาลองประสิทธิภาพกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ damage บวกแปดก็คือแรงกว่า diamond เพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก Obsidian Hoe ก็ขุดได้เร็ว เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงมันก็ durability มันเยอะ Obsidian Axe เดี๋ยวเราจะมาลองแค่สี่ไอเทมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอย่างแรกเราก็ต้อง game mode ศูนย์ก่อนสิครับ เรารออะไรครับ เราไม่ต้องมารอให้คนแดดดีเข้ามาตัดริบบิ้นนะครับมาอันนี้ก็จะเป็น Obsidian Shovel อันนี้ก็จะขุดอ่ะก็จะสังเกตนะครับว่าขุดเร็วพอสมควรนะครับ อันนี้มานะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองอ่ะเจอหินใช่ไหมผมก็จะใช้ pickaxe ดูอ่ะเห็นไหมก็ขุดก็ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น pickaxe ที่ เอ้ยไม่ใช่เป็น shovel ที่อ่ะเร็ว แล้วก็ pickaxe ก็เร็วด้วยตามไปนะครับ มาเดี๋ยวขอขุดขึ้นก่อนมาจึ๊บโอเคนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้ตรงนี้แล้วก็ต่อไป Obsidian Axe นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้ตัดไม้กับ Obsidian Pestle เป็นสายผสมนั่นเองนะครับ ก็จะได้ถือโอกาสเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะอุดมอุดมครบสามอย่างแบบครบสามประการกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว game mode หนึ่งบินเข้าไปครับ บแล้วก็จากหนึ่งเป็นศูนย์ นั่นเองเอ้ยไม่ใช่จอจาน <laughs> ศูนย์นะครับ มาต่อไป Obsidian Axe เนี่ยก็ขุดไม้เร็วแล้วก็มี durability นั่นเองนะครับ แตกต่างกับไอ้ Bedrock ทู ที่มันจะไม่มี durability นะครับ มา นี่อะไรประมาณนี้มา แล้วก็ต่อไปที่จะเราจะเหลือก็คือ Pixel นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็ขุดเร็วเหมือนกันครับมา แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราเจาะเจาะเข้าไปครับ เนี่ย เห็นไหมขุดเร็วใช่ไหม นะครับ แล้วก็ต่อไปไม้ ไม้ก็เร็วเหมือนกันครับ แต่รู้สึกว่าหน่วงกว่า รู้สึก เอ๊ะ ไม่หน่วง อ๋อ ไม่หน่วง ไม่หน่วง เท่ากัน เท่ากัน นะครับ ก็ สำหรับไอตัวเนี้ย เรียกว่าสายผสมเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า damage damage เนี่ย เราสังเกตได้ว่ามันเป็นแค่บวกหกเราจะไม่ทำเท่า diamond นะครับ ก็อันนี้ก็ทำไม่ถึง diamond กับการทำ damage นั่นเองนะครับทำได้แค่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมอันนี้จะเรียกว่าไงดี อ่า Obsidian Pickaxe คือทำเท่า damage เท่า Obsidian Pickaxe ขุดเร็วอะไรแบบนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็ Obsidian Mod ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ mod สรุปสั้นๆ ได้ใจความแต่เล่นง่ายแล้วก็คุ้มด้วยกับการที่จะได้มานะครับ ก็ไม่ใช่หายากด้วยนะ อันนี้พูดถึงนะครับ ก็ขอทำการจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วย นะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็อ้อเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปแบบเท่ๆก่อนครับ ก็เดี๋ยวก็ขออำลาเพียงแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ